สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้พามาชมไผ่สิบดาวลูกผสมนะคะ อันนี้ทางสวนจะเอาไว้ทำการตอนกิ่งนะคะ จะเอาไว้ตอนกิ่ง แล้วอากาศของเขากำลังกำลังมาค่ะ นี่ค่ะ แล้วอากาศมาแล้ว ตัวนี้ตอนกิ่งง่ายค่ะ รากอากาศเขาเยอะ สังเกตจากฝนทิ้งช่วงไปแล้วนะคะ รากอากาศของเขาก็ยังโผล่ออกมา ตัวนี้ทางสวนเอาไว้ตอนกิ่ง ตัวนี้รากอากาศกำลังเริ่มโผล่ เป็นตุ่มเล็กๆนะคะ ขนาดลำของเขาค่ะ เท่านิ้วมือ เป็นไผ่ใช้ประโยชน์จากลำค่ะ ตัวนี้ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่สิบดาวลูกผสมค่ะ ทางสวนทำการตอนกิ่งไปไว้แล้วบ้าง เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อสอบถามทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง Youtube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ